สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็เดินทางมาถึงเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายแบบที่6แล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นดอกกุหลาบจ้า ตัดริบบิ้นขนาด35เซนเด้อจ้า แล้วก็พับทบลงมาค่ะ ประมาณ10เซนจ้านี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สิมาขึ้นฐานดอกกันเด้อจ้า โดยใช้เส้นสั้นอยู่ข้างบน ทั้ง4เส้นสานคือกันจ้า ทุกอย่างทุกแบบฐานสิขึ้นเป็นรูปแบบเดียวกันเบิดเลยจ้า ให้เส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็คอยสอดไปเด้อจ้านี่ เบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ละจ้า แล้วก็เอาเหรียญมาใส่ พับลงมา พับไขว้สานไปสานมา สอดบนสอดล่าง เส้นสุดท้ายก็สอดเก็บจ้า แล้วเราก็บีบให้แน่นเด้อจ้า สอดเก็บเสร็จแล้ว พลิกกลับด้านมาจ้า ใช้เส้นสั้นจ้า สอดไปทีละช่องค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตามแบบในคลิปเลยเด้อจ้า เราจะสอดเส้นใดก่อนก็ได้จ้า เส้นสุดท้ายก็สอดเก็บค่ะ สังเกตว่าเส้นสั้นมันสิอยู่หลังเส้นยาวเด้อจ้า แบบนี้เด้อค่ะ แล้วก็เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ ใส่เส้นยาว สอดลงมาฝั่งตรงข้ามจ้า แบบในคลิปเลยจ้า สอดลงมาตรงๆเลยจ้า บ่ต้องพลิกต้องหมุนหยังเด้อจ้า ก็สิได้รูปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกรอบนึงเด้อจ้า นี่ค่ะ สอดลงมาเลยจ้า สอดลงมาตรงๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็เฮ็ดแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆจ้า สอดลงมาตรงๆเลยจ้า บ่ต้องพลิกต้องหยัง นี่ค่ะ ชึบ สอดลงมา เราก็สิได้กลีบแรกเป็นแบบนี้เด้อค่ะ 4เส้นแล้วบัดทีนี้ข้างในเราก็จัดให้มันเรียบร้อยจ้า ก็สิได้แบบนี้แหละจ้า จับริบบิ้นนะจ้ะ จับเรียงกันแบบนี้จ้ะ เส้นสุดท้ายให้จับไขว้ จับไขว้แบบนี้จ้ะ แล้วก็ให้รวบ ใช้มือนิ้วโป้งดันไว้เด้อจ้า นิ้วโป้งข้างซ้ายดันไว้ จับรวบค่ะ หมุนจ้ะ ใช้นิ้วโป้งอีกฝั่งหนึ่งประคองกลีบดอกข้างบนไว้จ้ะ แบบในรูปเด้อจ้ะ แล้วก็หมุน หมุน หมุนประมาณรอบครึ่งจ้ะ บ่ต้องหมุนหลายรอบเด้อจ้ะ เดี๋ยวกลีบข้างบนมันจะเป็นวงกลม มันบ่สวย ประมาณรอบครึ่งก็พอ <coughs> เสร็จแล้ว ริบบิ้นเส้นที่อยู่ข้างนอกสุด ให้ม้วนกลับไปข้างหลังจ้ะ แล้วก็สอด เส้นต่อมาเด้อจ้ะ ม้วนกลับไปข้างหลัง นี่ค่ะ แบบนี้เด้อจ้ะ แล้วก็สอดลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ม้วนพลิกกลับไปข้างหลังค่ะ พลิกกลับไป แล้วก็สอดเข้ามาจ้ะ พลิกกลับหลังแล้วก็สอดจ้ะ กลีบข้างในก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ สิได้กลีบดอกที่เป็นดอกข้างใน ต่อไปข้างนอกจ้ะ จับสอดได้เลยเด้อจ้ะ บ่ต้องพลิกต้องหยัง จับหมุนลงมาจั่งซี้เลยจ้ะนี่ แล้วก็ดึงค่ะ นี่จ้ะ เบิ่งเด้อ จับหมุนลงมาแล้วก็ใส่แบบนี้เลยจ้ะ เสียบลงมาแล้วก็ดึงเลยค่ะ นี่ค่ะ เสียบลงมาแล้วก็ดึงจ้ะ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ดอกกุหลาบอีกแบบหนึ่งจ้า เห็นบ่จ้า มันก็ดอก กลีบดอกข้างนอกมันก็สิซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่จ้า เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด ผู้ใดสิตัดเป็นแบบสั้นเลยก็ได้ แต่ว่าตุ๊กว่าแบบเป็นแฉกๆ แบบนี้มันจะสวยกว่าจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผู้ใดอยากตัดแบบใดก็ตัด แล้วแต่เราตัดเลยจ้ะ ระวังถืกกลีบมันเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ เราก็ตัดเป็นแฉกๆ แบบนี้แหละจ้ะ แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ